ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิดสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาอยู่กับเจ้า KOBELCO SK 200-10 SM นะครับ ทำการรีด slope ครับ เก็บงานหลังคันนะครับนี่ รีด slope ลาดเอียงนะครับ ดินก็จะเป็นดินเหนียวนะครับ เปียกๆเลยครับ ก็จะรีดยากนิดหนึ่งนะครับ นี่เรียบร้อยครับ <laughs> จานหงาครับ น้ำนี่ใสมากครับ น้ำเป็นสีฟ้าเลยครับ น้ำนี่ออกเป็นสีฟ้าเลยครับ ใสกิ๊กครับ แถวนี้น้ำออกดีมากครับ ขุดสระเสร็จก็เดี๋ยวจะ เจาะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กันอีกนะครับ ตอนนี้ก็ ขยายสระกันก่อนครับ ถึงมุมแล้วฮะ เดี๋ยวพาไปชมกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่สำหรับเจ้า KOBELCO SK 200-10 SM นะครับ คันนี้นี่ แต่งสวยเลยนะครับ มีทั้งเสาธงมีทั้ง กระจกนาซาแล้วก็มีทั้งตุ๊กตานะครับมิชลินครับ แถมยังมีเสาอากาศอีกด้วยนะครับ <laughs> เสาอากาศและเสากระโดงเนี่ย <laughs> คันนี้เป็นน้องใหม่ของทีมงานเลยนะครับ เพิ่งได้ประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ วันนี้ก็เสร็จครับ ก็จะย้ายไปช่วยทอยดินผมนะครับ เดินลัดไปตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆกันนะครับตรงป่ากล้วยนั่นครับ เดินไปประมาณ300 เมตรครับ โอ้ยสะอ่อนน้ำแทบพี่น้อง ดูครับ น้ำแบบใสมากครับ เป็นสีฟ้าเลยครับน้ำนี่ สระลูกนี้ก็ แต่ก่อนเคยขุดอยู่ที่ ระดับ4 เมตรนะครับนี่ สระลูกนี้ครับข้างล่างจะเป็นดินทรายครับดินพังครับ เจาะลึกไม่ได้ครับเจาะได้4 เมตรนะพี่น้อง ก็ทำการขุดขยายครับ ความลึกก็4 เมตรครับ สระลูกนี้ก็ขุดมาแล้วนะครับ4 ปีนะพี่น้อง4 ปีครับผมโครงการเดียวกันครับตอนนี้ก็ เพิ่ม ขยายมาอีกครับ ขยายมาอีก สระลูกนี้เอิด สายจกนะครับ เป็นคนขุดนะครับ แต่เดิมนะครับ ด้วยความลึก 4 เมตรครับ ตอนนี้ก็อาจารย์หงานะครับ เป็นคนมาขยายครับ ตรงนั้นรีดไม่ได้ครับ ก็ต้องปัดสโลปกันเอานะครับ นี่ รถมันยืนไม่ได้ครับ อ่ะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ